โอ้วันนี้เราจะขุดดินเหมือนกันนะครับน้องๆโอ้โหดูนะ ไหนครับขุดดินครับกลายเป็นคันใหญ่นู่นแล้วโอ้โห นี่โหนี่ของคิวก็มีลงนี่โชว์ โอ้โหไถเป็นก้อนเลยเหรอ
อิชเบล
สวัสดีครับน้องๆโอ้ยวันนี้เราดูรถอะไรนี่ รถอะไรครับเนี่ยคิว backhoe loader นะครับเดี๋ยววันนี้ backhoe loader จะไปทำงานนะครับขับไปเลยครับ โอ้โหดูรีบขับโอ้ขับอย่างเงี้ยเหรอค่อยๆขับไปสิ โอ้โหดูรีบทำงานจัดนะครับ ระวังรถด้วยครับ โอ้ระวังรถครับโอ้ backhoe วันนี้เราจะขุดดินเหมือนกันนะครับน้องๆโอ้โหดูนะ ไหนครับขุดดินครับกลายเป็นคันใหญ่นู่นแล้วโอ้โห เหมือนไหมเหมือนไหมคิว โอ้ดูครับช่วยกันทำงานนะคันเล็กคันใหญ่นะนี่โอ้โหคันน้องมือคิวดิ นี่เอามาโชว์ลุง นี่เอามาโชว์ลุงนะนี่ โอ้โห อ๋อเอามาช่วยลุงทำงานเหรอแบ่งค่าจ้างนะ ให้ลุงแบ่งค่าจ้าง แหมดู ตักเหมือนลุง นี่ดูลุงขยับนะดู นี่ดูนะตัวน้อยคิวนี่ โอ้โห เจาะดินได้เหมือนกันไหมครับโอ้โหเจาะดินได้เหมือนกันเลย โอ้ดูของลุงทำงานนะครับนี่ โอ้โหดูของใครเท่กว่ากันนะครับเอ้ยมันเช็ดมาป้าดิ ตัวเองขุดดินแล้วมาเช็ดมาป้าบางงี้บางงี้ ขุดไกลๆหน่อยเอาคันเล็กมาตรงนี้โน่นนู้นครับโอ้โหคันใหญ่ก็ทำงานแบบสุดยอดเลยนะครับ โอ้โหเรือส่วนคันเล็กนี่คันเล็กก็ทำงานสุดยอดนะครับ อันนี้น้อยคิวบังคับเองนะครับน้องๆนี่ backhoe loader นี่ มาตักดินบ้างครับช่วยลุงหารใช่ไหมค่าแรงอ่ะหารกับลุง <laughs> โอเค ค่าแรงหารกับลุง โอ้นี่ดูไถใหญ่เลย ลุงขยับมางี้แล้วโอ้โห มาช่วยน้องคิวแล้วนะครับนี่ ไถแล้วไถไปแล้วคิวเห็นเปล่า ไปนู่นแล้วน้องคิวไถได้เปล่าของคิวอ่ะไหนของคิวอ่ะอ๋อ ดูไถบ้างไถโอ้ โอ้ดันไปไปเนี่ยอ่ะเร็วรถมาแล้วเร็ว หลบก่อนหลบก่อนอย่าดูรถก่อนไหนของคิวทำงานได้เปล่า โอ้ ดู ว่า เหมือนกันเลยใช่ไหมโอ้โหเท่เลยดูเปิดดินเหมือนกันเลยอ่ะ โอ้ขุดดินได้ด้วยอ่ะคิว ดูดิเห็นไหม ขุดดินเหมือนกันเลยโหไปขุดดินอีกแล้ว เอาไปขุดดินอีกแล้วโอ้โหวิ่งน่าดูเลยคันนี้โอ้โหดู ก็ดู อันนี้ก็วิ่งน่าดูเหมือนกันนะนี่โอ้โหต้องแบ่งค่าแรงนะลุงเนี่ย ให้คิวช่วย อ๋อ เสร็จยังครับ โอ้โหเสร็จแล้ว นี่ร้อยคิวก็ทำนะลุงก็ทำนะครับนี่ สองคันเลยโอ้โหช่วยกันทำไอ้คิวบอกว่าจะไปแบ่งค่าแรงกับลุง นี่โหนี่ของคิวก็มีลุงนี่โชว์ นี่ก็ถ่ายดูลุงถ่ายดูลุงถ่าย ไอคิวโชว์ลุงนะ ไปแล้ว ดู พอลุงไปปุ๊บมาตักปั๊บเลยลุงต้องเสียค่าทำให้แล้วใช่ไหมคิว นี่เป็นวันตอมหน้า ตักใหญ่เลยครับโอ้โหทำงานขยันมากเลยครับ EQ Construction เนี่ยครับ โอ้นี่เขาจ้าง EQ Construction มาใช่ไหมครับ โอ้โหวันเยอะ รำคาญ รถมาแล้วไป ไม่ต้องเดินไปไกลไหนดูโอ้โหตักได้เลยเหรอเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะโอ้โห ตักได้เลยอ่ะไม่เอาไปขยี้หน้านะครับ ไม่เอาไปขยี้หน้าเช็ดตัวนะครับโอ้โหมันเช็ดปลาดู อะไรมา ตักอะไรมาน่ะก้อนหินเหรอโอ้โหดูวิ่งก้อนหิน โอ้โหสุดยอดเลยอะ โอ้โหมาอีกแล้วเหรอ โอ้สุดยอดเลยนายอ่ะ นายตักอะไรมา นายตักอะไรมาครับโอ้โหก้อนหิน โอ้โห ไหนระวังหลังเท้านะครับนายช่าง ระวังหลังเท้าตัวเองนะครับตักอ่ะโอ้โหป๊าป๊าหลังเท้าป๊าป๊าของคิวป๊าป๊าจะโดนของป๊าป๊านี่โอ้โหฝีมือน้อยคิวนะ <laughs> มันเค็ม <laughs> มันลด ขุดเข้า นี่ครับโห backhoe loader ครับตักใหญ่เลยนะครับน้อยคิว นี่จ้างมาคุ้มไหมครับเนี่ย ไหนครับโอ้โหดินติดเลยครับ ไหนครับโอ้โหสุดยอดเลย <laughs> ยอดเลยครับมาดูดิครับ แรงไหมครับคันนี้ อันนี้ยี่ห้ออะไรครับ
JCB
JCB เหมือนกันเลยครับโอ้โห อันนี้ค่าจ้างวันละเท่าไหร่ครับเนี่ย ค่าจ้างมาทำวันเท่าไหร่ครับ EQ Construction ครับ
ไปไปตักได้
โอ้ตักได้ด้วยอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ
ตาจะตามอยู่
อะไรนะครับมีตาด้วยครับโอ้โหเท่มากๆเลย
ตาด้วย
รถนายเท่มากๆเลย ถมไหนครับถมไหนครับอ๋อถมร่องนี่แหละครับ ระวังตักผิดนะครับไปตักขี้หมานะครับ <laughs> มีไหมครับ อ๋อไม่มี <laughs> โอ้ไถเป็นก้อนเลยเหรอ ไถก้อนเลยครับ
โบ
ไหนครับ โอ้ยอดเลยครับ
โลบะ
โอ้โห โอ้โชว์ลุงโชว์ลุง โอ้น้อยคิวโชว์ครับว่าทำงานครับโอ้โห โชว์โชว์โชว์ รถเอาดินเอาหินไปทิ้งกันดิ ลุงเอาหินไปทิ้งโบกโบกให้ลุง นี่โชว์ด้วยโชว์โชว์ <laughs> ลุงไปแล้ว ลุงไปนู่นแล้ว ไปคันนี้ไปยังครับไป กินข้าวบ้างครับไปแล้วครับ